สวัสดีท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับ จอมปลวกนะครับท่านผู้ชม ที่วัดผีเรือล่มนะครับ เรามาอยู่กับโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ สำหรับใครที่ดู อยากจะดูขอหวยต้นพ่อก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ช่องคนหน้าตาดีนะครับท่านผู้ชม แต่ส่วนคนที่จะมาดู ขอหวยจอมปลวกก็มาดูในช่องนี้นะท่านผู้ชม ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะมาส่องตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆดูนะครับ ตัวนี้มองไปเห็นเลขแปดนะผู้ชม ที่อยู่บนไม้นะผู้ชมเนาะแปดอะไรท่านผู้ชม ตรงนี้มีตัวเลขนะผู้ชม อ๋อตัวเลขเห็นแล้วท่านผู้ชม สองแปดแปดสองนะผู้ชมเนาะตัวเลขที่อยู่ตรงนี้นะผู้ชม สองแปดแปดสองนะผู้ชมที่อยู่บนไม้นะผู้ชม เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ มันหน้าคนเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะสองแปดแปดสองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงจอมปลวกนะท่านผู้ชม ก็จะเห็นตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ยุงกัดนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นอยู่บนไม้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงจุดนี้มองไม่เห็นนะท่านผู้ชม แต่จะเห็นบนไม้ตรงนี้นะผู้ชมนะนี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะผู้ชมที่มองเห็นตัวเลขนะท่านผู้ชม มองเห็นเป็นเลขแปดกับเลขสองนะผู้ชมสองแปดแปดสองนะครับ ที่อยู่ตรงไม้นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม สองแปดแปดสองนะผู้ชมเนาะ อยู่ตรงไม้พอดีนะท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้นะผู้ชมเดี๋ยวจะชี้ให้ดู จุดนี้นะท่านผู้ชม สองแปดนะท่านผู้ชมนะตรงนี้เนาะ สองแปดแปดสองนะท่านผู้ชมเห็นไหม สองแปดแปดสองสองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม หรือจะเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปดก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ สองแปดแปดสองแปดเจ็ดเจ็ดแปดท่านผู้ชม มองเห็นตรงนั้นนะท่านผู้ชมนะที่อยู่บนไม้นะท่านผู้ชม เห็นชัดเจนหรือเปล่าท่านผู้ชมสองแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ สองแปดแปดสองแปดเจ็ด สองแปดแปดสองแปดเจ็ดเจ็ดแปด สองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม เราอยู่โค้งสุดท้ายที่วัดผีเรือล่มกับจอมปลวกนะผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นก็เป็นเลขสองแปดเจ็ดนะผู้ชมเนาะ สองแปดแปดสองแปดเจ็ดเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดสองนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกท่านผู้ชมว่า บ๊ายบาย